โชว์รูมขีปนาวุธหนักไทย สองร้อยห้า เทคโนโลยีอาวุธล้ำอนาคตสะท้อนพลังแห่งการป้องกันชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คศ สองพันห้าสิบ ประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการเปิดตัว โชว์รูมขีปนาวุธหนักแห่งชาติ แห่งแรกของภูมิภาคอาเซียนที่รวมสุดยอดเทคโนโลยีขีปนาวุธพิสัยไกลการออกแบบระดับโลกและระบบนำวิถีอัจฉริยะที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางทหารและการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไม่แพ้ชาติใดในโลก แนวคิดเบื้องหลังโชว์รูมขีปนาวุธแห่งชาติ โชว์รูมแห่งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นมากกว่าพิพิธภัณฑ์อาวุธธรรมดา แต่เป็นศูนย์แสดงพลังแห่งความก้าวหน้าและความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของไทยด้วยแนวคิดเทคโนโลยีเพื่อสันติภาพ สะท้อนความตั้งใจของกองทัพไทยในการพัฒนาขีดความสามารถเพื่อการป้องกันและยับยั้งภัยคุกคามในอนาคตโชว์รูมนี้ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางเมตร ตั้งอยู่ในโซนยุทธศาสตร์ของกรุงเทพมหานคร และมีห้องจัดแสดงแยกเป็น ห้า โซนหลักที่นำเสนอทั้งประวัติศาสตร์การวิจัยและการจำลองการใช้งานของขีปนาวุธในสถานการณ์ต่าง หาหะ เปิดตัว เอช ที เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ ขีปนาวุธหนักรุ่นล่าสุดของไทย พระเอกของโชว์รูมในปี สองพันห้าสิบ คงหนีไม่พ้น เอช ที เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ Heavy Tactical Missile สองพันห้าสิบ Experimental ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาโดยนักวิศวกรไทยภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศโดย เอช ที เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ มาพร้อมขุมพลังเชื้อเพลิงผสมขั้นสูงน้ำหนักรวมกว่า ยี่สิบ ตัน และสามารถยิงทำการจากแพลตฟอร์มหลากหลายทั้งภาคพื้นดินเรือรบและเครื่องบินลำเลียงหนัก พิสัยไกลทะลุ แปดพัน กิโลเมตร ศักยภาพทำลายล้างที่ไร้ขีดจำกัดหนึ่งในไฮไลท์ของ เอช ที เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ คือพิสัยทำการไกลสูงสุดถึง แปดพัน กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระดับชั้นอวกาศต่ำ แอล อี โอ ทำให้ขีปนาวุธนี้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากระยะไกลได้ทันที โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากกองบัญชาการกลางระบบขับเคลื่อน สาม ขั้นตอนที่พัฒนาขึ้นโดยสถาบันพลังงานจนขั้นสูงของไทยยังเพิ่มอัตราเร่งสูงสุดให้ขีปนาวุธสามารถทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียงถึง มอก สิบแปด ได้ภายใน เก้าสิบ วินาทีหลังปล่อยตัว ระบบนำวิถีอัจฉริยะควบคุมด้วย เอ ไอ ในยุคที่ เอ ไอ ครองความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ขีปนาวุธ เอช ที เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ ได้ถูกติดตั้งระบบนำวิถีอัจฉริยะรุ่นใหม่ ยามสาม ซึ่งเป็นระบบนำวิถีแบบรวมศูนย์ข้อมูลจากดาวเทียมระบบเรดาร์ควอนตัมและ เอ ไอ ประมวลผลแบบเรียลไทม์เทคโนโลยี สาม ทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับเส้นทางกลางอากาศได้แบบอัตโนมัติ ตรวจจับกับดักทางอิเล็กทรอนิกส์และสามารถเรียนรู้รูปแบบการหลบหลีกในภารกิจจริงได้ภายในเวลาไม่ถึง สาม วินาที โครงสร้างวัสดุล้ำยุคสะท้อนพลังแห่งอนาคต เอช ที เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธที่ทรงพลังแต่ยังสะท้อนถึงการพัฒนาวัสดุศาสตร์ในประเทศวัสดุโครงสร้างภายนอกทำจากคาร์บอนไทเทเนียมผสมใยนาโน ซึ่งให้ความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบาทนทานต่อแรงอัดและความร้อนสูงระดับ สี่พัน องศาเซลเซียส ในขณะผ่านชั้นบรรยากาศโครงสร้างภายในยังได้รับการออกแบบให้ลดสัญญาณเรดาร์ทำให้ เอช ที เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ มีคุณสมบัติ Stealth Missile ที่ตรวจจับได้ยากแม้ในระบบเรดาร์ยุคที่ หก ระบบปล่อยจรวดอัจฉริยะแบบแยกส่วน Modular Launcher โชว์รูมยังจัดแสดง ระบบปล่อยจรวดแบบแยกส่วน หรือ Modular Smart Launcher ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการปรับแต่งขีปนาวุธตามภารกิจโดยสามารถติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่เรือพิฆาตหรือฐานยิงใต้ดินระบบนี้ควบคุมโดยศูนย์กลางแบบบูรณาการใช้ซอฟต์แวร์ควอนตัมที่สามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนและดาวเทียม เพื่อประเมินเส้นทางยิงและหลบเลี่ยงภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำสูงสุด ความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อสันติภาพที่ยั่งยืน เบื้องหลังความสำเร็จของโชว์รูมขีปนาวุธไทยไม่ได้เกิดจากฝีมือคนไทยเพียงลำพังแต่เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างพันธมิตรยุทธศาสตร์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นตุรกีและสวีเดนซึ่งร่วมกันแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านวัสดุศาสตร์ระบบ เอ ไอ และการป้องกันไซเบอร์ประเทศไทยยังยืนยันจุดยืนชัดเจนว่าขีปนาวุธเหล่านี้ถูกพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศและเพื่อสร้างดุลอำนาจในภูมิภาคไม่ใช่เพื่อการรุกรานใด ฮ่าฮ่า โซนจัดแสดงเทคโนโลยีล้ำยุคในอนาคต โชว์รูมไม่ได้มีเพียงการจัดแสดงขีปนาวุธปัจจุบันเท่านั้นแต่ยังมี Future Defense Zone ที่เปิดให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสกับแบบจำลองของขีปนาวุธในอนาคตเช่น เอช ที เอ็ม ซึ่งเป็นต้นแบบขีปนาวุธควบคุมด้วยคลื่นสมองและไงดังขีปนาวุธที่สามารถปล่อยจากโดรนล่องหนระดับความสูง หนึ่งแสน ฟุตยังมีเทคโนโลยีโฮโลกราฟิกที่ให้ผู้ชมจำลองการใช้งานขีปนาวุธในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงพร้อม เอ ไอ จำลองการต่อสู้เพื่อให้เข้าใจหลักการยุทธศาสตร์เชิงลึกของระบบป้องกันประเทศในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ โชว์รูมขีปนาวุธหนักไทย สองพันห้าสิบ เป็นมากกว่าการแสดงอาวุธแต่คือการแสดงถึงศักดิ์ศรีความสามารถและความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการก้าวสู่ประเทศชั้นนำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศด้วยเป้าหมายเพื่อความมั่นคงและสันติภาพในภูมิภาค L อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอนาคตทางทหารของประเทศไทยเทค